ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
เอาพี่น้องครับวันนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยม เกษตรกรทางจังหวัด สกลนครเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่ เพิ่นมีควายมาเป็นควายบ้านๆนะครับเป็นควายบ้านๆแต่ก็มีแต่ก็มีสายเลือดมีเอกสารมีใบมีหลอดให้ว่าเป็นลูกเกิด มีมีพออยู่นะครับอ่ะมาหุ่นจักกับเจ้าของเพิ่นซะก่อนสวัสดีครับพี่ครับ
ดีจ้า
อ่าแนะนำตัวสู่พี่สู่น้องเขาฟังแน่
ชื่อ
เอาชื่อเล่นชื่อเล่นก็ได้
ศิริรัตน์ ยายโสจ้า
อ่าอ่าแม่ไอ้ยังก่อน
เอโซ <laughs> จ้า
อ่ายายโสเนาะ เอิ้นยายโสก็ได้เนาะเอิ้นยายโสก็ได้พี่น้องเฮาบ้านนี้เฮาอยู่บ้าน
จ้า สมสะอาด
บ้านสมสะอาด
ตำบลพอกน้อย
ตำบลพอกน้อย
อำเภอพันนา
อำเภอพนานิคม
จังหวัดสกลนคร
สกลนครพี่น้องเฮาอ่าเบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้นะครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสามสอง
สามสามสอง
หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์
หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์นี่พี่น้องครับ อ่ายายโส เฮาเปิดจากตัวครับมื้อนี้
สามจ้า
สามตัวเนาะ
จ้า
ว้าแม่นี่ก็ที่เด็ดอีกแล้วพี่น้องเฮา โอ้ควายบ้านนี่ ควายสกลนครนี่บ่มันธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่ถ้าน้องได้เลาะได้หาคือจังผมนี่ก็สิเห็นไปหลายๆคือกันนี่ล่ะพี่น้องเฮานี่ มันเป็นค่าใดราคาใดครับตัวนี้ เปิดไปหลายปานใดครับนี่
นะคะ สิบสองจ้าแสนสอง
หนึ่งแสนสองหมื่นเนาะ
จ้า
เป็นลูกของ
เบิ้ม
เบิ่มพันล้านเนาะครับเนาะ
จ้า
ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับเอาประมาณเอาเฮาบ่มีหน้าวัดมานี่ ร้อยเท่าไหร่ <laughs> เอาเทียบเอาเผื่อถึงร้อยยี่สิบห้าป่ะ
ประมาณนี้แหละจ้า
ประมาณนี้เนาะ
จ้า
ประมาณนี้ประมาณนี้คือ กับเบื้องผมไปยืนเทียบไปแล้วก็เดี๋ยวประมาณนี้แล้วพี่น้องเด้อเอาเป็นว่าร้อยยี่ร้อยยี่สิบห้าได้อายุเด้ครับอายุเด้
อายุสิบเอ็ด
มัน ตามใบมันเท่าไหร่
สิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือนเนาะเป็นเบิ่มพันล้านนะครับเบื้องเขาเอาพี่น้องเฮาเขาว่าทันว่าทันบักเลยนะว่าทันเหลี่ยมเลยนะครับกลมๆอยู่นะครับนี่ แล้วก็ อันนี้ไม่ได้เตรียมเลยพี่น้องเด้อไม่ได้เตรียมเลยเบื้องควายเพิ่นเอา
บ่ได้ล่างซ้ำ
บ่ได้ล้างเลยนะครับขี่เต็ม <laughs> แต่ว่าเป็นลูกเบิ่มพันล้านนะครับอายุสิบเอ็ดเดือนนะครับเพิ่นเปิดไว้หนึ่งแสนกับสองหมื่นนะครับเนาะ
จ้า
หนึ่งแสนกับสองหมื่นท้ายนี่โพดแล้วพี่น้องเฮาเบิ่งหาง นี่โอ้ มีแม่หางเปิดสินคูเลยนะครับพวกน่ะ พวกน่ะพี่น้องเฮา ราคานี่คุยได้ปะครับ
ได้จ้า
ได้อยู่เนาะต่อรองได้เนาะ
จ้า จ้า
เป็นควายหัวเบาดีนะครับหูเชื่องแล้วก็ข้อยกข้อกายดี อ่าอัตลักษณ์ครบป้ายืนทานี่ไหมโอ้เอาทานี่ขึ้นหน้าปกตรงไหม อ๋อแต่ว่าผิดแต่ควายบ่ล่างที่เนาะ <laughs> บ่ล่างหนาเลยพี่น้องครับ
<laughs> บ่ได้ บ่ได้เตรียมบ่ได้เตรียม
โอ้บ่ได้เตรียมเลยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะแต่ว่าเชื่องดี สิบเอ็ดเดือนความสูงกะบ่ได้วัดเด้อพี่น้องเด้อบอกตรงเลยบ่ได้วัดนะครับบ่ได้เตรียมอีหลีนะครับนี่ เนี่ยเบิ่งเล็บเอา ลูกเบิ่มพันล้าน เอิกใหญ่ไหล่กว้างดีพุ่นน่ะหน้าคมดีหัวโหนกทางเขากลมกลมหนาลงอย่างน้อยครับ อุ้ยขนาดดึงลงยังบ่ลงอยู่เนาะ <laughs> เบิ่งแน่พี่น้องครับทางเขาดีดีพี่น้องเฮาพุ่นน่ะเขากลมๆอยู่เลยนะครับนี่ เอาไปปรุงไปแต่งเอานะครับกินหัวอาหารเป็นไหมครับนี่
เป็นจ้า
เป็นแล้วเนาะ
จ้า
นี่หัวโหนกกระบาลเปิดนะครับพุ่นน่ะหัวใหญ่ดีทางเขาสวยสไตล์เบิ่มนะครับนี่ บ้า เกิด ควายตัวนี้มาทางไหนเนาะครับนี่ มามาจากมาจากมาทางไหนเอามาจากทางไหน
หนองบัวลำพู
มาทางพุ่นสิ
จ้า
ทางไหนแท้
หนองบัวลำพูเดินในบ้าน
ใบใบมันนะครับเบื้องเบื้องเบื้องใบนะครับ ฮะ อ๋อมาอ๋อมาจะทิ้นควายงามเลยตัวนี้นี่นี่เอกสารเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมไปเบิ่งก่อน เนี่ย เสียเบิ่มพันล้านนะครับ โอ้ย ผู้เขียวครับทินควายงามเลยเฮาพี่น้องเฮานี่ นี่ครับหมอบอยนะครับ ได้การนี่นี่หลอดครับพี่น้องเฮา โอ้ผู้เขียวผู้เขียว มาจากทินควายงามเลยพี่น้องเฮาปะโถ สัมพอมันปวดมันเหลืออะไรแม่เราปะไดป๊อดพุ่นพี่น้องเฮาเบิ่งเอา พุ่นน่ะเชื่องดีทุกตัวนะครับควายเล่าพุ่นน่ะ แม่ หนึ่งแสนกับสองหมื่น บ้า อดเดือใจเงาอดลาดจังสีนะโพดแล้วไปเบิ่งตัวต่อไปตำนี้ไม่มีนะครับเนาะ
บ่จ้ะ
บ่มีตำนี้ควายน้อยพี่น้องเฮาควายน้อยควายน้อยแต่ว่าตัวใหญ่ซื่อๆนะครับ
ตัวนั้นบ่ลูก
ตัวตัวไหนครับตัวนี้เนาะ
จ้ะ
หลายไปไหนตัวนี้ ราคามัน
ตัวนี้เจ็ดสิบจ้ะ
เอาจับเบิ้งจับเบิ้งเจ็ดหมื่น
จ้า
อ่า
สายพัฒนา
ได้มาทางไหนครับตัวนี้
มาจากทางอุทัยคือจ้ะ
ทางอุทัย
จ้ะ
เห็นแม่เขาบ่ครับ
เห็นจ้ะ
เป็น
เห็นไหม
แม่แม่แม่เขาเขาเพิ่งขายไปติ อ๋อเป็นควายอ๋อเป็นควายติดแม่มาเขาเพิ่งขายแม่มันไปโอ้
จ้า แม่น แม่มันห้าร้อยสี่สิบอยู่ได้
แม่ร้อยสี่สิบอ๋อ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 
แต่ว่ามันหาจากนางบางแม่
อืมธรรมดาแต่ว่าเงา
ย่าแบบนี้เลยนี่
กระดูกไง
แม่น
พี่น้องเบิ่งเอานะครับควายอายุปานใดหลายปานใดเนาะครับเนี่ย
ปี
ปีหนึ่งเนาะ
จ้า
ประมาณนี้เนาะ
จ้า
สิบสองเดือนครับประมาณนี้นะครับนี่ แต่ว่าตัวพอมันเฮาบ่ฮู้จักกันบ่ครับ
บ่จ้า
บ่ฮู้จักฮู้จักแต่แม่
แม่น
พอแม่มันอยู่ในคอกเฮานี่เฮาก็ขายไปแล้ว
จ้า
นี่พี่น้องเฮาโอ้ได้การเจ็ดหมื่น
จ้า
ความสูงรายละเอียดครับตัวหันมาว่านี่
แม่น
ความสูงพอกันนะครับกับตัวเบิ่มตัวแรกนะครับแต่ว่าอ่าเป็นควายกับพี่น้องเบิ่งเอานี่จักสิวางได้ ให้ว่าเฮาบ่ฮู้จักพอซะแต่ว่าฮู้จักแต่แม่แม่มันเฮาเอามาจากอุทัยเนาะ
จ้า
นี่พี่น้องเฮาครับนั่น เบิ่งเอาเล็บดี เล็บดีเล็บใหญ่ นี่พี่น้องเฮาเล็บม่นดี พี่น้องเบิ่งเอาครับนั่นจักที่ดีอยู่นะ อัตลักษณ์ชัดเจนเนาะครับเนาะตาแต้มแก้มจ้ำข้อสองอ่องผูกบัวพร้อม
จ้า
คุณนะพี่น้องครับมีขวัญหามเงินหาทองทางเขาเดี๋ยวผมขอเบิ่งทางเขาก่อน ก้มหน้าเขาลงยังไงครับ ตาแต้มแก้มจ้ำมีคุณ น่านทางเขาอ่ะเปิดดีตัวล่ะ ได้การล่ะเนื้อหนังก็ใส่ได้เนาะครับเนาะ สิว่างามบ่ก็บ่แม่นย่องกันเนาะครับเนาะได้การสำหรับควายราคา เจ็ดหมื่น
จ้า
ราคานี่คุยได้บ่ครับ
ได้จ้า
ราคาห้องราคาเปิดสิเนาะ
จ้า
นี่พี่น้องครับราคาห้องราคาเปิดเด้อพี่น้องเด้อตัวไหนครับบัดนี้ตัวนี้ติ
จ้า
มา หลายปานใดแม่ใหญ่นี่
สิบแสนสามหมื่นห้าพันจ้ะ
แสนสามหมื่นห้าพันเอามันใหญ่ปานใดคือถ่วมคน
<laughs>
มันสูงปานใดครับเนี่ย
ร้อยสามเก้าจ้ะ
ร้อยสามเก้าเนาะเป็นควายได้จักลูกแล้วครับเนี่ย
จ้า ตัวที่สองจ้ะ
ตัวสองในท้องในสองเขาผสมยังครับ
อุดรจ้ะ
อ่าผสมจักเดือนแล้ว
ประมาณสองเดือน
สองเดือน
จ้ะ
บ่ทันตรวจเนาะ
ยังจ้ะ
บ่ทันตรวจแต่ว่าถ้ามีพี่มีน้อง มักก็คือมาตรวจเอา
แม่นจ้ะ
มาตรวจเอาอยู่นำเฮาเลยเฮาตรวจให้ให้ถ้าถ้าสมมติว่ามันบ่ท้องนี่คือเฮาเปิดบ่เฮาแต่ขายบ่
กับขาย
บ่ขายถ้าถ้าท้องยังขายเนาะ
จ้า
เออบอกจังซี่ถูกต้องเลยนี่นี่นี่ อ่านี่เพิ่นเพิ่นเปิดราคาเพิ่นขายควายในราคาท้อง ความสูง ร้อยสามสิบเก้า แล้วก็เป็นควายแม่ลูกสองในท้อง นะครับนี่ ผสมช้างอุดรนะครับเนาะ
จ้า
ผสมเดือนใดก็คือครับ
สมเดือน
เอาอะไร
พฤษภายี่สิบพฤษภา
พฤษภา มีนาเมษาพฤษภา
พฤษภามิถุนากรกฎาสองเดือน
สองเดือนกว่าแล้วเนาะ
จ้า
ประมาณนี้เนาะ
จ้า
ประมาณสองเดือนก็ตรวจได้แล้วพี่น้องครับแต่ตรวจได้ตั้งอ่าผมแนะนำให้ตรวจตั้งแต่สี่สิบห้ามื้อไปแล้วพี่น้องครับแต่ว่าเบิ่งเอาพี่น้องครับแต่ว่าอ้างดี จับจับยกไม่กันนะครับจับยกอยู่ถอยหลังขาเหยียดเหยียดกันนะ เออพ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 อสำนีกับพ่อสำหรับผู้หญิงที่เพิ่นบ่เป็นนะครับเฮาเอาสำนีกับพ่อเบิ่งดูพุ่น อ่างนะครับอ่างใหญ่ อ่างใหญ่ นี่นี่นี่หน้าบ้านสวยเป็นเอ่อทรงเขาขั้นซ้อนนะครับ แล้วก็เป็นลูก ลูกสองในท้องสดๆอยู่นะครับพี่น้องแต่ว่าอ่างใหญ่ มีโอกาสที่สูงไปอยู่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมขอเบิ่งเขียวก่อน ได้จักเขียวจักคู่แล้วเนาะ ก็สิไล่คู่แล้วพี่น้องเฮา จักเต็มบ่เต็มเดี๋ยวเบิ่งก่อนสังหรณ์เบิ่งก่อน น่าจะได้ เขียวน้ำนมยังคู่หนึ่งพี่น้องนี่นี่เห็นไหมนี่นี่นี่ นี่ครับนี่นี่นี่ น้อยๆนี่ครับนี่เห็นบ่นี่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นี่นี่นี่เขียวน้ำนมยังคู่หนึ่งนะพี่น้องเด้อได้เขียวสามคู่ ได้เขียวสามคู่นะครับให้พี่น้องขึ้นเบิ่งเอาไว้จักปีผมก็การันตีบ่ได้นะครับแต่ว่าผมเบิ่งเขียวเอานะครับเหลือเขียวน้ำนมอยู่คู่หนึ่งพี่น้องเฮา นี่ได้เขียวแท้สามคู่แต่ว่าเป็นควาย ส่งเขาอุ้มบาทนะครับหัวโหนกเขาเปิดดีก้มหนาลงอย่างน้อยครับ ว้า สวยเลยตัวนี้นะครับสวยเลยสวยเลยตัวนี้หน้าบ้านย่างสวยเลยมีขวัญสองทางคู่หนึ่งอัตลักษณ์ชัดเจนหนาคมดีนะครับตาแต้มแก้มจำข้อสองอ่องผูกโบพร้อมนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นกับห้าพัน ควายสูงร้อยสามสิบเก้า
จ้า
เขียวน้ำนมย่างคู่หนึ่งพี่น้องเขา แต่ว่าเพิ่นขายในราคาประกันทองกันบ่นี่ในราคาควายทองเนาะ
จ้า
นี่ให้มาตรวจเอาให้มาเบิ่งเอาหน้าคอกแล้วก็มาตรวจเอาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าสมมติว่ามันบ่ทอง เฮาก็บ่ขายมันบ่
จ้า
ถ้าขายก็บ่แม่นราคานี้
แม่น
อาจสิราคาต่ำกว่านี้เนาะ
จ้า
ต้องต่ำอยู่แล้วเพราะว่ามันมันบ่ทองนะพี่น้องเฮา บ้าได้การขนาดเลย บ่ต้องถามนะครับบ่ต้องถามเลยตัวนี้สำหรับสายตาผมคือตกน้ำเลี้ยงซื่อ แต่ว่าเป็นควายเป็นควายงามพี่น้องเฮาสำหรับผมเด้ ผมถือว่าเป็นควายงามนะครับหน้าตาเขาคือ คือควายไอ้แม่นางพญาของเสียบินไหมพี่น้องอย่าให้ผมเปรียบใส่ปานนันเถอะเนาะให้พี่น้องเบิ่งเอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย เบิ่งเอานี่ เขาก็ว่าเป็นควายยักษ์ควายใหญ่ดอกพี่น้องครับแต่ว่าก็เป็นควาย พัฒนามาแล้วล่ะผมเบิ่งนี่เพราะว่าหน้าตาทางเขาเขามันเป็นสีพี่น้องเฮาแล้วก็อ้างนี่โพดแล้วหางก็ดี เล็บนี่เป็นไดครับเล็บอ่ะ
เล็บสวยค่ะ
บ่ขี้ลายเนาะ
จ้า
หางดีพี่น้องเฮา
เยอะเยอะเยอะ
แล้วก็เล็บก็ตามที่ผมเบิ่งนะพี่น้องเด้อก็จังหวะการยืนเนาะครับเนาะ
เยอะ เด้มัน
บ่ครบบ่ขี้นะครับเล็บหนาดี
อืม
นั่น เล็บหนาดีเล็บหลังก็ ก็บ่ถือว่าขี้ลายก็บ่ครบบ่ขี้พี่น้องครับนี่ โอ้งามงามอยู่เด้ควายตัวนี้บ่ธรรมดาเด้ เบิ่งเอาเอิ้งมะพร้าวก็ใหญ่ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่นี่ย้อนๆอยู่นี่คันมันเต็มขึ้นมานี่พี่น้องเบิ่งได้บ่นี่พุ่นน่ะ อู้ได้การได้การเบิ่งเล็บหลังก่อน
ควายนี่มันบ่ค่อยได้กินบ่ได้เกลือนะ
อู้ยเหลือกไหมให้ผมตีจักบาทก่อน อืมคือจะตีเหลือกแต่ว่า <laughs> โอ้ได้การได้การเอาคืออยู่ดิเหรอเนาะคืออยู่ดิเนาะ มันท้องไงไหม มันเป็นมันเป็นอ่างๆเป็นคือยังควายมีมีในมีในท้องเหรอนี่ไหม
คือคือมีในลูกมีลูก
เนาะ
บ่ได้เอาออกข้อหาเขาออกมานี่เด้นี่
แม่นบ่
แม่น
โอ้หมดมือดิมื้อนี่
เบิดมือมื้อนี้
จักโมงน่ะเบิ่งนาฬิกาดู
บ่ายสามแล้วบ่
ป้าดบ่แม่นบ่ายเท่าไหร่บ่ายสองบ่ายสามหมดเลยนี่
เอาเพื่องไว้ให้ก้อนหนึงถิ่มไว้หา
อ๋อมีขวัญไม่ห่างเปิดสินพี่น้องเฮานี่คู่หนึงนะครับ
เพิ่นหิวผู้
อย่างสวยเลยนะครับ เอาพี่น้องมักตัวใดนะครับสนจิตสนใจตัวใดพี่น้องจังโทรมาสอบถามนะครับแล้วก็มาเบิ่งตัวจริงใส่ลูกเพิ่นน่ะ
ลูกเพิ่นบ่ให้เบิ่งบ่ น่าเด้
เอามาเบิ่งลูกเพิ่นเอาลูกว่าขายที่ลูกอะ
ลูกบ่ได้ขาย
ลูกว่า <laughs> ลูกมันเป็นลูกเพราะอะไรครับ
บ่มีพ่อ
ลูกไม่พอนี
ลูกธรรมดา
่ พี่น้องในผมพายเบิ่งลูกไม่มีพอนะครับลูกเกิดจากเป็นมันสิเป็นพอคุ้มฝูงที่เนาะ
จ้า
โอ้ย
ขนาดขั้นสิผสมพ่อดีๆนี่สิเอาซำใด
น่าคันบัดนี้ในทองเป็นสร้างอุดรแล้วก็ในตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเป็นลูกสาวตัวนั้นนะครับยังกินนมอยู่นะครับเนาะ กินนมอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อนี่ เบิ่งเอา อ่านี่นี่ก็คือแม่ล่ะพี่น้อง
ตัวนั้นมันสิเป็นหยังบ่แม่นอีเบิ่ม
ทางเขาก็สิคือแม่ล่ะ
เจ้าแก่ละ
อืม ไปกัน จักเดือนละครับนี่ จักเดือนละครับนี่
หกเดือน
หกประมาณนี้เนาะ
จ้า
นั่นหกเดือน
มันหาเดือนหกเดือนนี่ล่ะ
อืมแม่ก็สมแล้วแต่ว่าเพิ่นเปิดแต่แม่
แม่น
ลูกนี่เป็นหยังคือว่านี่ให้ปั้นให้ลูกเราวะติ
จ้า
ปั้นให้ลูก
แบ่งให้ลูก
แบ่งให้ลูกอ่าตัวแม่นี่เป็นสิทธิ์ของเฮา
แม่น
ก็เลยเปิดได้เนาะ
จ้า
อ่ามากระจังมาเบิ่งเอาพี่น้องเฮาอ่าแล้วก็เยี่ยมชมตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อ อ่าโทรมาสอบถามนำเบอร์ที่ผมให้ไว้ละพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับพ่อไว้สำนีสกรสวัสดีครับ